สวัสดีค่ะ ห้องเรียนKRUNOKยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์สำหรับคลิปนี้มีชื่อว่าปรากฏการณ์บนท้องฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าเราเรียกว่าเวลากลางวัน เวลากลางวัน เราต้องไปโรงเรียนเวลาค่ำๆเราเห็นดวงจันทร์เวลากลางคืน เด็กๆอย่าลืมห่มผ้า เข้านอนตามเวลา นิทราฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าเราเรียกว่าเวลากลางวัน เวลากลางวัน เราต้องไปโรงเรียนเวลาค่ำๆเราเห็นดวงจันทร์เวลากลางคืน เด็กๆอย่าลืมห่มผ้า เข้านอนตามเวลา นิทราฝันดี
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่วงเวลากลางวันเราเห็นอะไรบนท้องฟ้าบ้างคะ ค่ะ เด็กๆเห็นนกบินใช่ไหมคะ เห็นดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ แล้วก็สายรุ้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ากิจกรรมที่เราทำในช่วงเวลากลางวันนั้นมีอะไรบ้างคะ ค่ะ เด็กๆจะต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ไปเรียนหนังสือ และไปเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าช่วงเวลากลางคืน เด็กๆเห็นอะไรบนท้องฟ้าบ้างคะ ค่ะ ดวงดาว ดวงจันทร์ และก้อนเมฆใช่ไหมคะ และก็มีสัตว์ที่หากินเวลากลางคืน นกฮูกและค้างคาวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ากิจกรรมที่เราทำในช่วงกลางคืนได้แก่ ฟังนิทานก่อนนอน และนอนหลับพักผ่อนค่ะ ค่ะ คลิปปรากฏการณ์บนท้องฟ้าจบลงแล้วค่ะ สำหรับภาระงานในสัปดาห์นี้ก็คือให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ กระโดดขาเดียวไปข้างหน้าประมาณ สาม เมตรค่ะ และต่อด้วยวิ่งซิกแซกไปกลับนะคะ ไม่มีกรวยยางไม่เป็นไรค่ะ ให้เด็กๆใช้ขวดน้ำแทนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนั่นก็คือ ขวดน้ำสำหรับทำหลักวิ่งซิกแซกค่ะ จำนวน หก ขวดนะคะ ซึ่งแต่ละขวดนะคะจะตั้งห่างกันประมาณ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย